กำลังจะไปแยบแร่นะดูเนี่ย snow เยอะเลย นั่งรถไปที่แยบแร่ snow เยอะเลย snow ตก อันตรายด้วย
Sluta nu så skulle jag börja igen klockan fyra.
รถก็เยอะ ไปที่แยบแร่ แค่นี้นะจ๊ะนี่โอ้ยดูในรถตกข้างทาง โอ้ย รถตกข้างทาง อันตราย โอ้ย
Skulle på de här papperna sa du?
ฮ่า
De här papperna, kartan här.
Du sa?
Nej, inte de där.
Ja.
Vad är det för papper?
Jag vet inte. เนี่ยมาแล้ว เดี๋ยวจะเข้าไปดูเนาะ จะไปเลือกกระเบื้องเลือกอะไร เนี่ย เนี่ย ไปเลือกกระเบื้องอุ้ย เดี๋ยวปะ ร้านนี้นะ รอแฟน รอแฟนก่อนจ้ะ เข้าตรงด้านไหนยังไม่รู้เลย เอาด้านโน้นเนาะอืมไปด้านโน้น ไปแล้วนะ แล้วเราเข้าไปข้างในกันเนาะ ที่แยบเลย เป็นแค่นี้นะคะบ๊ายบาย โอ้ยไปมาบินเที่ยวมา มากิน ไส้กรอก กินฮอทดอกขนมปัง ขนมปังฮอทดอก ที่ บินเที่ยวมา ที่แยบแหละ กำลังจะเดินเข้าไป เดี๋ยวค่อยติดตามกันใหม่นะเพราะว่าเข้าไปข้างในเขาไม่ให้ถ่าย เดี๋ยวค่อยดูเนาะ เสร็จจากที่ไปพิษ เอ่อเสร็จจากที่ไปดูวอลเปเปอร์ก็เดินมาที่บินเทมา ก็มาที่บินเทมาต่อ แค่นี้นะจ๊ะบ๊ายบายจ้ะ สวัสดีจ้าวันนี้ไป ติกโรสมา นี่ ไปห้างนี้มา ได้อันนี้มาด้วย เนี่ย หนังหมู หนังหมูปนมัน ได้มาทั้งหมดสามแพ็ค ไม่แพงนะ เจ็ด ได้มาสามแพ็คแพ็คละ เจ็ด แพ็คละแปดโคน แพ็คละแปดเนาะ สามแพ็ค อัน นี้
Och det finns kött kvar här.
สิบ
Det är inte slut.
สิบสี่ ได้มาสามแพ็ค แล้วก็ได้เนื้อ มา เนื้อเขาซอยบางๆเนาะ แล้วก็ไปบินเที่ยวมาได้ ของเล่นมาอีกแล้ว สายเสียบ
Ja, men det var ju slut på riset.
แค่นี้นะจ๊ะ บ๊ายบายจ้ะ